สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับผม พาชมคลิปวิดีโอสั้นๆกับบรรยากาศการรดน้ำให้กับ ต้นพันธุ์ทุเรียนของเรานิดนึงนะครับ แบบนี้สวยๆนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ ลมแรง ความชื้นต่ำอุณหภูมิสูงนะครับ ถ้าใครมีเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ภาวะของต้นทุเรียนจะเกิดความเครียดนะครับ ถ้ารดน้ำไปแล้วแล้วจะต้องรดอีกรอบหนึ่งแนะนำนะครับเพื่อ ลดอาการเครียดของต้นทุเรียนนะครับผม รักษาความชื้นในอากาศนะครับ แล้วก็ ให้ต้นไม้นะครับได้ มีตัวช่วยนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆครับ รดน้ำต้นไม้กัน เราลุงหมูตุ้ยพันไม้ก็ เลี้ยงกิ่งพันธุ์ทุเรียนคุณภาพอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ กับโซนนี้ การรดน้ำให้กับต้นพันธุ์ทุเรียน ในวันนี้ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 12 นะครับ เดือน 1 ปี 64 ครับผม เราลุงหมูต้นไม้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราครับ ฝากเตือนนิดนึงนะครับอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณเจอลมแรง ความร้อนสูงความชื้นต่ำ นะครับต้นไม้ต้นทุเรียนนะครับจะมีความเครียดสูงนะครับ สิ่งเดียวที่คุณจะเพิ่มให้เขาได้คือการเพิ่มน้ำนะครับ รดน้ำให้เขาอีกสักนิดนึงนะครับเปิดเพิ่มอีกนิดนึง นะครับเพื่อให้เขาลดความเครียดนะครับ ความสำเร็จอยู่เลยความล้มเหลวเพียงนิดเดียวครับแล้วพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ